สวัสดีจ้า พบกับพี่ใหม่นะคะ คลิปนี้นะคะพี่ก็จะพามารับของฟรีอีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะเราก็จะอยู่กันใน map Samsung Superstar Galaxy นั่นเอง ก็ไปกันเลย ของที่เราจะมารับในวันนี้นะคะ ก็ต้องเล่นจนถึงเวลที่ ยี่สิบเอ็ด เลยนะคะ เดี๋ยวพี่จะบอกตั้งแต่เวลที่ ยี่สิบ นะคะว่าต้องทำยังไงนะคะ เลเวล ยี่สิบ ให้ขึ้นเวทีสองครั้ง อ่า ก็ไปที่โทรศัพท์เครื่องใหญ่แล้วกดจอยเลยนะคะ นี่ แล้วก็รอเวลา อ่า เข้ามาแล้วหนึ่งครั้งนะคะ นี่ แล้วก็กดออกเลยนะคะ แล้วก็ไปกดจอยที่เดิมใหม่นะคะ เลือกเวทีนะคะ แล้วก็รอเวลานับถอยหลังนะคะ อ่า เวทีนี้ กดสำเร็จแล้วนะคะ ผ่านภารกิจ อ่า เราก็จะได้ stage นะคะ อันนี้เราจะได้ stage นะคะ ก็คราวนี้เวลที่ ยี่สิบเอ็ด ไปเต้นบนเวทีที่เราสร้างนะคะเราก็จะต้องไปสร้างกันก่อนนะคะ มันจะอยู่แถวจุดเกิดของเรานั่นเองนี่ จะไปเจอเจ้าตัวยักษ์ตัวใหญ่ๆก็ ก็กดสร้างเลย คือสร้างยังไงเหรอ กดมั่วๆไปเลยนะคะ <laughs> เออ ด้านในอ่ะ ด้านขวามือมันจะให้ใช้ stage อ่า skin สองครั้งนะคะ ไม่รู้ว่าบังคับหรือเปล่านะคะ แต่ว่าก็ใช้ใช้ไปนะคะ พี่ก็กดใช้ไปนะคะ ให้มันครบสองครั้งนี่ อ่า ไม่รู้บังคับหรือเปล่านะ แต่กดไปเถอะนะ <laughs> อ่า ก็กดมั่วๆนะคะ ต่อไปก็ไปที่ Sunspell นะคะนี่ ไปกดจอย แล้วก็เลือกเวทีของเรานะคะ ที่เราได้สร้างไว้ เออ มันหมุนจัง <laughs> เออ แล้วก็รอ นับเวลาแล้ว ถอยหลังแล้ว เตรียมเข้า ชึบ อ่า เราเข้ามาในเวทีที่เราสร้างแล้วทุกคน คราวนี้ภารกิจสำเร็จแล้ว กดรับ ชึบ นี่ เราได้ ยู เอฟ โอ นะคะ เป็นไงทุกคน ยู เอฟ โอ น่ารักมากๆนะคะ เดี๋ยวใส่ตรงไหนเหรอ เดี๋ยวไปดูกันนะว่ามันใส่ตรงไหนนะคะ นี่ได้แล้วนะคะ ยู เอฟ โอ Bell นะคะ นี่กดใส่เลย นี่ ยู เอฟ โอ นะคะ ก็จะมีลำโพงข้างๆด้วย สีชมพู ฟุ้งฟิ้ง แล้วก็มีสีฟ้าด้วย น่ารักจังเลยนะคะ ก็เป็นห่วงยาง ยู เอฟ โอ นะคะ นี่น่ารักทุกคน นี่นะคะ ในเกมก็น่ารัก ยังไงก็น่ารักนะ <laughs> เอาถ้าใครอยากได้ก็รีบไปเล่นกันนะคะ เดี๋ยวพี่วางลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ไปแล้วจ้า